เริ่มแล้ว ครับวันนี้พามาชมโรงงานผลิตสมุดนะครับอยู่ที่สมุทรสาครนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้เป็นม้วนกระดาษนะครับเป็นม้วนกระดาษดิบอยู่เพื่อที่จะไปแปลงให้เป็นรูปเล่มหนังสือนะครับเดี๋ยวไปตามขั้นตอนนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ทำปกนะครับปกสมุดนะครับ ตรงนี้คือตัวที่ดึงกระดาษเข้าไปป้อนเพื่อไปทำปกครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ทราบเดี๋ยวถามก่อน นี่ครับ ตรงตรงนี้ทำอะไรเอ่ย
พิมพ์เนื้อในสมุดรายงาน
อ๋อครับผม เป็นเนื้อในสมุดรายงานเหมือนกันครับนะเดี๋ยวเราไปดูต่อที่อื่น ขอบคุณครับ ตรงตรงนี้จะตัดออกมาให้ให้เพื่อจะไปทำเป็นแผ่นเป็นรูปเล่มนะครับ
กำลังใส่ปก
ตรงนี้เรียบร้อยออกมาเป็นเล่มแล้วนะครับก็มีพนักงานจัดนะครับเข้ากลุ่มกัน
ตัวหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็นเล่มออกมาแล้วเหมือนกัน กระดาษทั้งนั้นเลยครับ
หากคำว่าฮักของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาดอ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮักน้องเขียนลงบนใจอ้ายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดิน กลืนกินน้ำตาแพ้พ่ายเขี่ยหาเข็มเย็บหัวใจ เพื่อมีใครทำหล่นตรงนี้ แกล้งเดินตากฝนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มี เป็นอย่างคนหน้าตาดี อย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย